สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้กับผมโก๋บอลไทยก็คงหนีไม่พ้นข่าวสารความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับครั้งที่ 49 ที่จะแข่งขันกันที่จังหวัดเชียงใหม่ 2-3 วันที่ผ่านมาเราก็รู้ตัวผู้เล่นกันพอสมควรสำหรับทีมชาติไทยนะครับแล้วก็คู่แข่งอย่างเลบานอนแต่อีก2ทีมครับที่เป็นคู่แข่งแน่นอนแหละในนัดที่2เนี่ยใครชนะหรือใครแพ้ก็จะไปเจอกับทีมใดทีมหนึ่งระหว่างอิรักและอินเดียครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันพอสังเขปแล้วกันนะครับอิรักเนี่ยเป็นทีมอันดับที่ 70 ของโลกนะครับตาม FIFA Ranking เคซุสคาซาร์ครับกุนซือใหญ่ของทีมก็พาลูกทีมมาถึงท่าอากาศยาน เชียงใหม่นะครับเมื่อวันที่ 4 กันยายนในช่วงค่ำๆนะครับก็ลงฝึกซ้อมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นะครับ ทีมของพวกเขาถือว่าน่ากลัวเลยนะครับซีดานอิกบาลอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้ย้ายไปร่วมทีมกับ FC ทเวนเต้นะครับในลีกดัตช์ของฮอลแลนด์ก็นำทัพมาในทีมชุดนี้นะครับตัวอื่นๆที่เรารู้จักกันก็จะมีอย่างเรบินซูราก้านะครับที่เคยเล่นกับบุรีรัมย์ก็ตัวนี้เป็นอดีตผู้เล่นของบุรีรัมย์นะครับย้ายออกไปแล้ว และก็หนึ่งตัวที่เล่นอยู่ในไทยเหมือนกันก็คือตัวเก่งของการท่าเรือนะครับฟานปูโตสซึ่งเป็นกองหลังจอมแกร่งเลยนะครับของการท่าเรือ FC โดยนักเตะส่วนใหญ่ในชุดนี้ครับค้าแข้งในทวีปยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นอิรักเนี่ยน่าจับตามองมากๆแล้วก็คาดว่านะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคิดว่าน่าจะผ่านอินเดียได้นะครับแล้วก็เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศได้นะครับส่วนคู่แข่งของเขาอย่างอินเดียครับจริงๆก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยไม่พร้อมนะครับเกมนี้จะไม่มีซูนินเซตรีนะครับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมที่ติดภารกิจกับครอบครัวนะครับทำให้เดินทางมาไม่ได้ส่วนนักเตะหลักๆของทีมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในซุปเปอร์ลีกของอินเดียนะครับ FIFA Ranking ของอินเดียก็คืออันดับที่ 99 ทั้งนี้ทั้งนั้นเลบานอนนะครับอิรักรวมไปถึงอินเดียเนี่ย ranking FIFA เนี่ยเหนือกว่าไทยทุกทีมนะครับเพราะฉะนั้นไทยจะเจองานหนักแน่นอนครับสำหรับการแข่งขัน Kings Cup ในครั้งนี้นะครับก็รอติดตามว่าผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็มีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีด้วยนะครับย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งครับวันที่ 7 กันยายนคู่แรก 17:30 น.ครับอิรักพบกับอินเดียและคู่ที่2ครับ 20:30 น.ไทยของเราพบกับเลบานอนนะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับตามเชียร์ทีมชาติไทยของเรา ก็สามารถกลับมาติดตามบทวิเคราะห์ฟุตบอลรวมถึงข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงของฟุตบอลไทยได้กับผมนะครับโก๋บอลไทยในช่วงกระแสไทยลีกช่องกระแสต่างประเทศแบบนี้ครับทุกวันครับ